กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามกันต่อนะครับมาดูความเคลื่อนไหวจากทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนกันบ้างนะครับนั่นก็คือทางด้านพลเอกเว่ยเฟิ่งเหอนะฮะคือเราไม่ค่อยจะเห็นรัฐมนตรีกลาโหมของจีนเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งหรือว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงมากนักนะครับที่ผ่านมานั้นจะเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับที่จะออกมาพูดคราวนี้เนี่ยครับทางด้านพลเอกเว่ยเฟิ่งเหอนั้นเนี่ยครับได้มีการเรียกร้องให้เอเชียกลางระวังการแทรกแซงของต่างชาตินะครับโดยทางด้านพลเอกเว่ยเฟิ่งเหอนั้นเนี่ยกล่าวถึงข้อเรียกร้องดังกล่าวในการประชุมกับทางด้านประธานาธิบดีคาซัคสถานกาซิมโจมาสโตคาเยฟในกรุงนุสซุลตันเมืองหลวงของทางด้านคาซัคสถานเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เนี่ยครบ 3 เดือนหลังจากการเกิดการประท้วงใหญ่นะฮะเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2565 เนี่ยครับ ซึ่งทางด้านพลเอกเฟยเว่งเหอนั้นบอกว่าจีนคัดค้านอย่างแข็งขันกับกองกำลังภายนอกที่จงใจยุยงเพื่อให้เกิดการปฏิวัติสีในคาซัคสถานและก็สนับสนุนรัฐบาลคาซัคสถานในการใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติและก็สังคมกระทรวงกลาโหมของจีนนั้นเนี่ยครับก็ยังบอกต่อนะครับว่า ควรที่จะต้องระมัดระวังมหาอำนาจสำคัญบางประเทศที่แทรกแซงในเอเชียกลางเพื่อขัดขวางและก็บ่อนทำลายความมั่นคงในภูมิภาคแล้วก็บอกด้วยว่าจีนนั้นให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนคาซัคสถานอย่างมั่นคงไม่ว่าทั้งสองประเทศจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงและความท้าทายเพียงใดก็ตาม การประท้วงครั้งใหญ่ดังกล่าวเกิดขึ้นจากปัญหาราคาเชื้อเพลิงพุ่งสูงในเวลานั้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางด้านกาซิมโจมาสโตคาเยฟผู้นำของคาซัคสถานเรียกการประท้วงว่าเป็นโจรและก็มีการออกคำสั่งเนี่ยดำเนินการกับผู้ประท้วงอย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อ รักษาความสงบเรียบร้อยจากนั้นคาซัคสถานก็ขอให้รัสเซียส่งกองกำลังเข้ามาช่วยฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยผ่านกลไกองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกันหรือว่า CSTO ซึ่งเป็นพันธมิตรในภูมิภาคที่มีหัวหอกนั้นก็คือรัสเซียนะครับซึ่งในเวลานั้นจีนก็บอกนะครับว่ารัฐบาลคาซัคสถานต่อสู้กับการก่อการร้ายการแบ่งแยกดินแดนและก็ลัทธิหัวรุนแรงทางศาสนาและต่อต้านความพยายามของกองกำลังต่างชาติที่จะก่อปัญหาขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีกาซิมโจมาสโตคาเยฟนั้นเนี่ยก็ขอบคุณประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและก็บรรดาผู้นำของจีนรวมถึงอุซเบกิสถานและตุรกีที่ให้การช่วยเหลือในการผ่านพ้นสถานการณ์ความขัดแย้งตรงนั้นมาได้ ทางด้านพลเอกเว่ยเฟิ่งเหอนั้นเนี่ยก็หารือกับรัฐมนตรีกลาโหมของคาซัคสถานด้วยนะครับนั่นก็คือรุสลันจักซีลีคอฟเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนและก็อัฟกานิสถานและก็ตกลงกันว่ากองทัพทั้งสองประเทศจะยังคงเสริมสร้างการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ดำเนินการฝึกซ้อมร่วมกันและก็มีการฝึกอบรมร่วมกันนะครับ เอเชียกลางนั้นถือเป็นฐานที่มั่นสำหรับอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของรัสเซียมาอย่างยาวนานดูจะไม่วิตกกับการรุกรานยูเครนของรัสเซียและก็ระวังนะครับที่จะแสดงออกการสนับสนุนรัสเซียเช่นรัฐมนตรีต่างประเทศของอุซเบกิสถานก็คืออับดุลอาซิสคามิลอฟกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยบอกว่ารัสเซียควรหยุดปฏิบัติการทางทหารและก็หยุดใช้ความรุนแรงประเทศในเอเชียกลางนั้นยอมรับเอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน สำหรับคาซัคสถานเองนั้นเป็นแหล่งน้ำมันนะครับถือเป็นป้อมปราการแห่งความมั่นคงในเอเชียกลางมาอย่างยาวนานและก็มีพรมแดนติดกับจีนเป็นระยะทางกว่า 1,700 กิโลเมตรขณะที่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศก็เติบโตขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนนั้นเป็นคู่ค้ารายใหญ่อันดับ2ของคาซัคสถานนะครับซึ่งข้อมูลจากศุลกากรจีนก็ระบุนะครับว่าการค้าการลงทุนทวิภาคีสุทธิเท่ากับ 22,940 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน 11 เดือนแรกของปี 2564 และมันเพิ่มขึ้น 14.7% จากปี 2563 นะครับจีนส่งออกสินค้าไปคาซัคสถานมูลค่ากว่า 12,590 ล้านดอลลาร์สหรัฐและก็มีการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากคาซัคสถานมูลค่า 1,350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนเองนั้นไปลงทุนในคาซัคสถานนะครับระหว่างปี 2548 ถึง 2563 นั้นกว่า 19,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยครับ ครับนั่นก็คือคิมจองอึนก็บอกนะว่าภารกิจแรกของอาวุธนิวเคลียร์นั้นก็คือช่วยยับยั้งขัดขวางไม่ให้ใครเนี่ยมาแย่งชิงผลประโยชน์ของประเทศนะฮะคือปกป้องประเทศนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ว่าภารกิจที่2นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิดนะคุณผู้ชมก็คงจะต้องไปคิดเอาเองว่าภารกิจที่2ที่คิมจองอึนนั้นพยายามสื่อสารออกมานั้นคือภารกิจอะไรสำหรับหัวรบนิวเคลียร์ที่พวกเขามีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากเรื่องของความมั่นคงทีนี้ไปดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านรักษาการผู้อำนวยการแผนกเอเชียและแปซิฟิกของ IMF ครับนั่นก็คือแอนมารี กูดวูฟนะครับซึ่งได้พูดถึงภูมิภาคเอเชียต้องเผชิญกับอนาคตทางเศรษฐกิจที่ซบเซาโดยบอกว่าจะมีการเติบโตต่ำกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ขณะที่อัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มสูงขึ้นแนวโน้มเศรษฐกิจเอเชียนั้นเป็นไปตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ IMF ได้เผยแพร่ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยมีการปรับลดการเติบโตทางเศรษฐกิจในเอเชียลงเหลือเพียง 4.9% อันเป็นผลมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องกับเศรษฐกิจอื่นๆที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด IMF ระบุว่าอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้น 3.2% ในปีนี้ก็สูงกว่าที่คาดการไว้ในเดือนมกราคมอย่างไรก็ดีนั้นเอเชียยังถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีพลวัตมากที่สุดในโลกและเป็นแหล่งสำคัญของการเติบโตของโลก อย่างไรก็ดีเนี่ยครับสงครามในรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยและการคว่ำบาตรรัสเซียของชาติตะวันตกก็ส่งผลให้ราคาอาหารและพลังงานทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นขณะที่ธนาคารกลางของประเทศใหญ่ๆกำลังจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพื่อรับมือกับปัญหาเงินเฟ้อซึ่งจะสร้างแรงกดดันต่อประเทศที่มีภาระหนี้สูงตามมาด้วยส่วนการชะลอตัวที่มากกว่าที่คาดคิดในจีนเนื่องจากว่าล่าสุดนั้นจีนนั้นไปบังคับใช้มาตรการการล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะเลยทำให้สถานการณ์เงินเฟ้อนั้นมันอาจจะพุ่งสูงขึ้นรวมถึงการตกต่ำของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ยาวนานเกินกว่าที่คาดในจีนนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสภาพเศรษฐกิจของจีนพอสภาพเศรษฐกิจของจีนนั้นเนี่ยครับไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อชาติต่างๆในเอเชียซึ่งเรียกว่ามีการทำมาค้าขายกับจีนเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละครับ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งวิกฤตต่างๆตอนนี้เนี่ยผู้นำหลายประเทศเองเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนนิยมนั้นค่อนข้างลดลงอย่างที่อินโดนีเซียเองก็ตามเนี่ยเขามีผลสำรวจค่ะคือเขาไปสำรวจความคิดเห็นประชากรเนี่ยช่วง 14-19 เมษายนปรากฏว่าคะแนนนิยมของผู้นำของอินโดนีเซียประธานาธิบดีโจโควิโดโดเนี่ยตกลงเหลือเพียงแค่ 59.9% เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมที่ตอนนั้นอยู่ที่ 75.3% เรื่องของความคิดเห็นต่างๆแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ราคาน้ำมันปาล์มในอินโดนีเซียเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแล้วก็รวมไปถึงประชาชนมองแบบนี้ว่ารัฐบาลไม่สามารถจัดการกับปัญหาดังกล่าวได้นอกเหนือจากนี้เรื่องของมาตรการในการระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มที่จะมีผลตั้งแต่ 28 เมษายนแล้วก็ยังไม่รู้นะคะว่าผลนี้จะมีไปนานถึงเท่าไหร่ ในเรื่องของความนิยมก็เลยลดลงไปด้วยค่ะ
ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอนิตาอนันต์รัฐมนตรีกลาโหมของแคนาดานะครับมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะ มีการเปิดเผยรายงานที่มีใจความสำคัญว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพแคนาดาล้มเหลวในการจัดการปัญหาการเหยียดเชื้อชาติและก็การเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมาแล้วก็สร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของชาติ คณะที่ปรึกษาของกระทรวงกลาโหมแคนาดาที่เริ่มทำงานในเดือนมกราคมปี 2564 ได้มีการออกรายงานฉบับสุดท้ายพร้อม 13 ข้อเสนอเพื่อเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมและการทำลายกำแพงครอบคลุมข้อปฏิบัติยกเว้นต่างๆที่บอกว่าเวลานี้เนี่ยที่มันกำลังมีปัญหาตกต่ำแล้วก็เสื่อมโทรมนะครับ สมาชิกคณะที่ปรึกษา4คนพบว่ากลุ่มชาติพันธุ์คนพิการและผู้หญิงถูกมองข้ามอย่างมากในกระทรวงกลาโหมของแคนาดาและก็กองทัพแคนาดาอีกทั้งยังแนะนำการสรรหาแรงงานที่หลากหลายอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีการตอกย้ำสำหรับการเหยียดเชื้อชาติและก็การเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบต่อผู้นำนะครับก็บอกว่าการใช้อำนาจในทางที่ผิดคือปัจจัยผุกร่อนหลักนะฮะที่ทำให้เกิดปัญหาในส่วนของแคนาดาครับ
ขณะเดียวกันค่ะไปดูที่ศรีลังกากันบ้างนะคะที่ก่อนหน้านี้ผู้นำของศรีลังกาเองเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องไปยังรัฐบาลของจีนเพื่อที่จะมีการพิจารณาปรับโครงสร้างหนี้เพราะว่าตอนนี้เรื่องของภาวะการตึงตัวอย่างหนักของเศรษฐกิจที่ศรีลังกานะคะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยคือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เขาต้องมีการครบชำระหนี้ด้วยปรากฏว่าล่าสุดนี้ค่ะกระทรวงข่าวสารของศรีลังกาเนี่ยออกแถลงการเรื่องของการเริ่มการเจรจาประนีประนอมกับจีนเพื่อปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลจีนนั้นเห็นชอบแล้วก็ยินดีในเรื่องของการหารือซึ่งจีนเนี่ยถือเป็นประเทศผู้อนุมัติสินเชื่อรายใหญ่ที่สุดของศรีลังกาคิดเป็นวงเงินสะสมอย่างน้อยๆเนี่ย 3,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันค่ะ
ครับในขณะที่ญี่ปุ่นเองนั้นเนี่ยครับก็มีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ก็มีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะฮะแต่มันมีข่าวหนึ่งออกมาเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งจากจังหวัดยามากุจินะครับซึ่งเขาได้รับเงินช่วยเหลือที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยสูงถึง 46.3 ล้านเยนฮะ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยราวๆ 12.4 ล้านบาทเป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ประจำเมืองฮะคุณผู้ชมก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางการของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยนะครับเขาจะอนุมัติงบประมาณเงินช่วยเหลือให้บ้านละ 100,000 เยนสำหรับคนที่ เจอปัญหาวิกฤตโควิดเนี่ยก็จะได้ทุกบ้านแหละบ้านละ
ค่ะ
100,000 เยนก็ตกประมาณ 27,000 บาทแล้วก็ได้รับการยกเว้นภาษีซึ่งในเมืองอาบุเนี่ยครับในจังหวัดยามากุชิเนี่ยมีครอบครัวที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ย463 หลังคาเรือนด้วยกัน ตามรายงานข่าวเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ประจำเมืองนั้นเนี่ยก็จะต้องดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะเอาเลขที่บัญชีธนาคารก็คือจำนวน 463 หลังคาเรือนเนี้ย ไปให้กับ ลงในระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เขาโอนเงินเนี่ยเข้าบัญชี 463 ครอบครัวนี้แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยครับ 463 ครอบครัวเนี่ยระบุเลขที่บัญชีเดียวเลย
อ้าว
ก็คือเลขที่บัญชีของบ้านหลังนี้แหละ
ค่ะ
ก็เลยทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยได้รับเงินไปบ้านเดียวเนี่ยครับ 46.3 ล้านเยนด้วยกัน
ก็คือทั้งหมดเลย
แล้วก็บ้านหลังนี้เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่นะเพื่อที่จะคืนเงิน5
ค่ะ
วันผ่านไปเนี่ยก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไม่ได้พอติดต่อไม่ได้เนี่ยทีนี้เนี่ยก็เพิกเฉยละ
ค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปพอทราบเรื่องว่าอ้าวโอนเงินผิดเนี่ยบ้านหลังอื่นไม่ได้เลยได้อยู่หลังเดียวอ่ะก็พยายามติดต่อไปบ้านนี้บ้านนี้บอกว่าเงินไม่มีแล้ว เอาไปใช้หมดแล้วเอาไปใช้อย่างอื่นแล้ว
อืม
ทีนี้ต้องทำยังไงก็ต้องไปฟ้องกันแหละครับว่า
ค่ะ
จะเอาเงินคืนอย่างไรนะครับในขณะที่ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองอาบุนะครับก็คือโนริฮิโกะฮานาดะนั้นก็บอกว่าตอนนี้เครียดเลยนะผิดหวังอย่างยิ่งกับการทำงานของทางการแล้วเจ้าหน้าที่นั้นก็กำลังจะเร่งแก้ไขสถานการณ์นี้ นี่ฮะ
อืมโอ้โฮบ้านเดียวได้ไปหมดเลย
คือไม่รู้ผิดพลาดยังไงนะฮะจาก
อืม
463 หลังคาเรือนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าใส่ไปเลขที่บัญชีเดียวนะคนโอนเงินนั้นก็กดตึ้งเดียวมันเป็นระบบอัตโนมัติไง
อืม อา
กดทีเดียวเท่านั้นแหละครับไปที่บัญชีเดียวเลยครับ
ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูที่สหราชอาณาจักรกันบ้างนะไปดูความคืบหน้าคือเขามีโครงการนำร่องที่ชื่อว่า Cape Ford นะคะเป็นโครงการในการทดลองเดินรถโดยสารแบบไร้คนขับคือต้องบอกว่าในช่วงของ2สัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีการทดลองรถวิ่งทั้งหมดเนี่ย5คันด้วยกันจากเส้นทางจุดต่อรถโดยสารเฟอร์รี่ทอลในเมืองไฟฟ์ไปยังชุมชนทางรถรางแล้วก็รถไฟโดยสารในเอดินบะระปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแผนการตรงนี้แล้วสามารถที่จะทดสอบได้สำเร็จเนี่ยเขามีการเตรียมรถเอาไว้ทั้งหมด 20 คันด้วยกันที่สามารถควบคุมนะคะโดยที่ไม่ต้องมีคนขับแล้วก็ควบคุมรถมีจุดเซ็นเซอร์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้สามารถรถเนี่ยแล่นไปได้ในเส้นทางโดยไม่จำเป็นต้องใช้คนขับคือมันจะมีการควบคุมแล้วก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าจะไปตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างถ้าเป็นแบบนั้นได้ตรงนี้มันก็จะมีการลดในเรื่องของพลังงานของพนักงานไปด้วยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม